สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงิน ความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ มีอิทธิพลของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่จะเข้ามาคุ้มครองหรือดูแลในเรื่องของดวงชะตาค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องสร้างกุศลให้มาก รวมถึงคนไหนที่นะคะกำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสนะคะ ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ อิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหา ซึ่งคนที่เกิดราศีพิจิกก็ยังต้องรอบคอบอยู่ แต่ถ้าดูในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายบ้าง หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารลูกน้อง อาจจะต้องระวังในช่วงนี้ แล้วก็ปัญหากับเพื่อนร่วมงานค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ มองว่าการทำงานทุกอย่างนะคะ จะค่อนข้างนะคะ มีเรื่องของนะคะ โอกาสที่ดีมากกว่าช่วงต้นเดือนนะคะ จริงๆอะนะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องของความวุ่นวายแหละที่เราต้องระวัง พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว มันจะเริ่มมีในเรื่องของ เอ่อ การทำงานนะนะ ที่เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถจัดการนะนะ กับเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ ได้ดีนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องแบบใส่ใจกับเรื่องของผลงานนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เตือนไปก็คือเรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องบริวารลูกน้อง หรือแม้แต่ผู้ใหญ่นะคะ เราก็ไประวังอย่าให้มีปัญหากันเรื่องของทิฐิ เรื่องของอีโก้นะ ให้ไปลดลง เรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ ก็ให้ไปลดลงนะคะ ใช้หลักประนีประนอมค่ะนะคะ หรือว่าพยายามนะคะ ทำผลงานให้ดีนะคะ หรือตั้งเป้าหมายให้สูงๆหน่อยนะคะ จะทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องมองว่าอิทธิพลของไพ่รายได้การเงินเข้ามาสวยมากนะ ว่าจะเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่ราชาเหรียญ ถือว่าดวงการเงินส่งผลดีนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ้าชายเหรียญด้วยนะ ถือว่ารายได้เข้ามาหลายทางนะคะ หรือมีเรื่องของการเงินที่นะคะ มีสภาพคล่องนะคะ แต่มันก็ยังมีการหมุนจ่ายเกิดขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราต้องระวัง โดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อน ตำแหน่งของลูกนะคะ ตำแหน่งของบริวารนะ หรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ซึ่งเข้ามานะ ซื้อสินค้าในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการชำระหรือการจ่ายเงินในช่วงนี้ด้วยนะ เพราะอาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน รวมถึงนะคะ คนไหนที่ทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะทำด้านการเงินที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ อาจจะมีปัญหาให้เราต้องรอบคอบให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้ามองว่าถ้าบริหารการเงินดีๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะคะ ก็ให้ระวังในช่วงต้นเดือนแล้วกัน การหมุนจ่ายจะมาก เดี๋ยวพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของรายได้มันก็จะเป็นช่วงที่เราควบคุมได้มากกว่าช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่ามีอิทธิพลของไพ่คนโสดขึ้นมาเยอะ มองว่าคนโสดยังไม่เด่นค่ะกับเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ยังเป็นความรักที่นะคะพัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ต้องไปปรับกัน เดือนนี้จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ปัญหาเรื่องของความรักบ้างนะคะ เรื่องการเงินบ้าง เรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะเข้ามาค่ะ จะต้องปรับกันให้เยอะหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอนะ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีค่ะ รวมถึงนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันค่ะ อาการปวดกระดูกไขสันหลัง แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่าง โดยเฉพาะนะคะ คุณสุภาพสตรีคือมดลูก ช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ ร่างกายให้มากหน่อย แต่ยังเห็นอิทธิพลของให้คุณหมออยู่ อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลให้มากในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะ ราศีพิจิกวันอาทิตย์นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนอยู่ ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษา แต่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้าง ส่วนคนที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายกับเรื่องของการทำงานบ้างในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้อดทนค่ะ มองว่ายังเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่นะคะ แต่ยังมีปัญหากับเรื่องงานให้เราต้องไปดูแลหรือแก้ไข ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาอยู่ แต่ค่าใช้จ่ายอาจจะยังมากอยู่นะ ฉันอยากให้ควบคุมนะคะ ต้องใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์หรือประหยัด ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กันต้องไปปรับนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องนะคะ สร้างกุศลให้มากนิดนึง โดยเฉพาะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะ หรือถ้าเป็นเดือนที่เราได้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำกุศลครั้งใหญ่ก็ถือว่าเป็นกุศลที่ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันจันทร์นะ ถือว่าต้องใส่ใจกับเรื่องงานให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานหรือผลงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าที่ควร ภาษีสังคมหรือการดื่มการกินที่มากจนเกินไป อาจจะทำให้กระทบกับเรื่องงานได้ การเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายมากนะคะ เรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็เป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะ ถึงจะมีเข้ามาแต่ว่าเคลื่อนไหวยากหรือยังมีช่องว่าง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักก็จะมีปัญหากันค่ะ นี่ต้องไปปรับนะ ถ้าอยู่ในช่วงที่ลาลาคลอดลูก อันนี้มองว่าไม่เสียหายค่ะ หรือลาไปแต่งงานก็ไม่เสียหายนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงนะคะ วันอังคาร ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน มีความเป็นผู้นำมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมกับเรื่องงาน หรือว่านะ อ่า เป็นคนที่ เปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าพูดคุยนะคะกับเรื่องของนะธุรกิจการงานได้อย่างเกิดเกิดความคล่องตัวด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าการทำงานนี่นะคะเป็นคนที่มีเทคนิคแหละนะหรือเป็นคนที่ปรับตัวง่ายในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นการทำงานถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเรื่องของการเงินก็รายได้เข้ามาค่ะแต่ว่าการเงินมันยังเข้าขวาและออกซ้ายอยู่นะฉะนั้นอยากจะให้ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะหรือรัดเข็มขัดนิดนึงส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะมองว่ายังไม่ลงตัวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะจะมีความสำเร็จค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้โดดเด่นเลยนะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินที่ดีมากๆส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจนะคะที่ใช่นะคะแต่ถ้าทำงานบริษัทนะคะต้องระวังปัญหากับเรื่องงานโดยเฉพาะปัญหากับเพื่อนหรือปัญหากับหัวหน้าหรือการถูกล็อบบี้กับเรื่องของการทำงานหรือถูกขัดแข้งขัดขานะคะอาจจะเกิดขึ้นค่ะส่วนเรื่องของการเงินหมุนจ่ายเยอะมีดวงที่จะถูกเอาเปรียบด้านการเงินหรือถูกหลอกถูกโกงนะอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะต้องระวังค่ะหรือควรจะหลีกเลี่ยงส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นค่ะ เป็นการคบซ้อนอ่ะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่รักแท้นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากนะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องบริวารนะหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดพบรักต่างวัยนะจะพบรักที่เป็นคู่ประถมส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าการทำงานนะคะยังเกิดการเริ่มต้นในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องใจเย็นๆนิดนึงอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็สร้างผลงานนะคะหรือว่านะคะต้องพยายามนะสร้างโอกาสกับเรื่องของการทำงานใหม่ๆนะคะให้มากที่สุดแต่ถือว่าการทำงานยังมีการเริ่มต้นเข้ามาอยู่ฉะนั้นยังถือว่ายังได้รับโอกาสกับเรื่องของการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะค่าใช้จ่ายยังมีเข้ามาฉะนั้นอยากให้ควบคุมค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็ถือว่านะคะยังไม่เด่นกับเรื่องของความรักนะคะควรที่จะใส่ใจกับเรื่องของงานมากกว่าส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันในช่วงเดือนนี้ค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันพุธค่ะวันศุกร์ วันอังคาร และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์ รวมถึงวันจันทร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่านะคะ การงานอาจจะติดขัดบ้างในช่วงนี้นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายออกไปค่ะ แล้วก็ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าทางไกลด้วยนะคะ หรือเรื่องของการขนส่งเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะต้องวางแผนให้ดี ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ ไพ่แสงสุขบอกยังมีค่าใช้จ่ายมากอยู่ เฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูก เรื่องบริวาร หรือคู่ครองคนรักนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เราก็ไประวัง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่านะคะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่ยังไม่ลงตัวนะคะ คือจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแหละนะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่อาจจะแบบยังไม่ใช่ความรักที่แบบพัฒนาได้ง่าย ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อาจจะมีปัญหากันที่อยากให้ไปปรับสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ เรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวไหล่ค่ะ แล้วก็เรื่องของข้อมือนะคะ อาจจะมีเรื่องของการบาดเจ็บเกิดขึ้นค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ